I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My
สวัสดีครับพบกับผม ซี เอ็น พี อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับผมเช่นเคยครับ สี่ คู่เน้นๆที่จะวิเคราะห์กันมาให้ท่านพี่ๆน้องๆได้รับฟังกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าการวิเคราะห์นะครับผมก็ต้องขอแนะนำเว็บไซต์ตัวที่ตัวผมเล่นเองนะครับผมสำหรับท่านผู้ฟังผมไม่รู้ว่าเล่นเว็บไซต์ไหนกันมาก่อนแต่สำหรับผมส่วนตัวนี้ชอบเว็บไซต์นี้ครับเพราะว่ามันฝากไม่มีขั้นต่ำครับสำหรับคนไม่มีตังค์อย่างผมบางทีอยากลองฝากสักสิบบาทอย่างนี้แทงวนสักสิบสองคู่ลองวัดดวงไปนะครับก็เว็บไซต์นี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็ถอนที่หนึ่งร้อยบาทนะครับขั้นต่ำแล้วก็รวดเร็วมั่นคงทันใจปลอดภัยแน่นอนนะครับผมก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆคลิกในที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับอันแรกนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองสมัครกันดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สี่คู่เช่นเคยนะครับแต่ขอย้อนกลับไปที่เมื่อวานนะครับคู่แรกก็คือวางเอสปันยอนครับเอสปันยอนก็ เอ่อแพ้กับแอดบินบาวไปสองต่อหนึ่งนะครับทางด้านของคู่ที่สองนี่วางสเปเซียนะครับสเปเซียก็ทำได้แค่เสมอกับซาแลนิตาน่าไปสองต่อสองทางด้านคู่ที่สามเนี่ยวางทอนเดล่านะครับตอนนี้ล่าก็แพ้กับเบนฟิก้าไปหนึ่งต่อสามทางด้านของคู่ที่สี่เนี่ยวางโมไลเลนเซ่นะครับโมไลเลนเซ่ก็ชนะเบเลนเซสไปสี่ต่อหนึ่งก็เรียกได้ว่าสามคู่ที่บอกไปก็คือเรียบลำนะครับมีทางด้านของโมไลเลนเซ่ที่ยัง ยังเอื้อเฟื้อให้กับเรานะครับผมก็วันนี้นะครับมาดูกันที่คู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของวัตฟอร์ดนะครับผมฟอร์มล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับกิดเดอร์สมินเตอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ ครับนะครับทางด้านของวัตฟอร์ดเนี่ยเสมอสองแพ้สามครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเบิร์นลี่ไปศูนย์ต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยครับต้องบอกว่าเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มแผ่วไปหน่อยนะครับเมื่อแพ้ในลีกสองนัดติดหนึ่งในนั้นเนี่ยโดนลีดทีมท้ายตารางบุกมาอัดคาบ้านอ่ะคิดดูรวมถึงนัดล่าสุดนี้ก็ต้องออกแรงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกว่าจะผ่านกินเดอร์สมิเตอร์ทีมนอกลีกไปได้สภาพร่างกายนี่อ่อนล้าแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะส่งตัวสำรองลงบ้างก็ตามแต่ถ้าว่าชื่อชั้นที่ข่มกว่าเยอะก็ไม่น่ายืดเยื้อนานขนาดนั้นนะครับผมว่าแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจซึ่งไม่ค่อยจะสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นมาเจอวัตฟอร์ดที่หลังพิงฝาน่าจะเป็นอีกวันที่ยากลำบากสำหรับขุนค้อนนะครับประกอบกับวัตฟอร์ดเนี่ยไม่แพ้นอกบ้านสองทริปติดก็น่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยราคา หนึ่งจุดสองห้า กับฟอร์มเจ้าบ้านซึ่งแย่ลงเยอะนะครับขออยู่บอลรองดีกว่านะครับผมเชื่อว่าวันนี้วัตฟอร์ดเอาอยู่แน่นอนนะครับผมคู่ที่สองนะครับนิวคาสเซิลพบกับเอฟเวอร์ตันนะครับผม ฟอร์มนัดหลังสุดของนิวคาสเซิลนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็ชนะลีดไปหนึ่งต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับนัดล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสี่ต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ ครับนะครับผมเรียกได้ว่าเจอกันในช่วงที่ราศีจับด้วยกันทั้งคู่นะครับเนื่องจากเสริมทัพได้อย่างเข้าตารวมถึงผลงานก็กระเตื้องแบบก้าวกระโดดครับโดยฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยแพ้หนเดียวในรอบสี่เกมส่วนเอเวอร์ตันก็ไล่ถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปสี่ต่อหนึ่งอีกทั้งต้องการสามคะแนนด้วยกันทั้งคู่เพื่อหนีตกชั้นนะครับรูปเกมน่าจะออกแบบมันแน่นอนนะครับซึ่งหากมองตามทรงมุมแบ่งแต้มเนี่ยน่าจะเปิดกว้างนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเอเวอร์ตันยังมีปัญหาเกมเยือนเมื่อแพ้ถึงหกจากแปดครั้งที่ผ่านมาจึงน่าจะบั่นทอนความมั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับรวมถึงกำลังใจกำลังสำคัญหลายรายเนี่ยยังกลับมาไม่ได้นะครับโดยเฉพาะโดมินิกคันเวอร์เลวินดาวยิงตัวเก่งนะครับส่วนทางกับนิวคาสเซิลเนี่ยที่เหนียวแน่นในบ้านนะครับหลังจากแพ้หนเดียวตลอดหกครั้งที่ผ่านมาดังนั้นให้เลือกทีมให้เลือกเชียร์ทีมเนี่ยก็ยังชอบนิวคาสเซิลนะครับราคาเสมอวางเจ้าบ้านไม่น่าเจ็บตัวนะครับผมฉะนั้นเกมนี้ขอวางนิวคาสเซิลนะครับผมลุยทางด้านของคู่ที่สามนะครับเบิร์นลี่นะครับพบกับ manchester united นะครับผม ฟอร์มนัดล่าสุดของเบิร์นลี่นะครับเสมอสองแพ้สามครับนัดล่าสุดก็เสมอกับวัตฟอร์ดไปศูนย์ต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของ manchester united นะครับชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดก็เสมอกับมิดเดิลสโบไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม เบิร์นลี่นัดล่าสุดก็อย่างที่บอกนะครับทำได้แค่เสมอกับวัตฟอร์ดไปศูนย์ต่อศูนย์เกมรุกไม่มีความเฉียบคมเหมือนเคยขณะที่แดนกลางเป็นวัตฟอร์ดที่เหนือกว่าก็จึงยันเบิร์นลี่อยู่นะครับทางด้านของแมนยูเนี่ยนัดล่าสุดก็ลงเล่นในศึก เอฟ เอ ครับนะครับก็สร้างโอกาสได้เยอะนะครับแต่จบสกอร์ไม่ได้ก่อนจะมาโดนมิดเดิลสโบตีเสมอไปแล้วก็แพ้จุดโทษไปในที่สุดนะครับโดยโดยรวมแล้วการเล่นยังผีเข้าผีออกอยู่นะครับแต่นัดนี้เจอเบิร์นลี่ที่กองหน้าไม่มีลูกทีเด็ดตีขาดน่าจะเป็นแมนยูที่บุกมาชนะได้นะครับฉะนั้นเกมนี้ขอวางแมนยูไนเต็ดนะครับเชื่อว่าโรนัลโดพร้อมร้องชื่อแน่นอนนะครับผม คู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเพื่อนๆโคปาอิตาเลียนะครับอินเตอร์มิลานพบกับเรส เอ เอส โรม่านะครับผม ฟอร์มล่าสุดของอินเตอร์มิลานนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ ก็นัดล่าสุดก็แพ้กับเอซีมิลานไปหนึ่งต่อสองในศึกเซเรียอานะครับทางด้านของโรม่านะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอเจโนโจเนียไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเดินเดินทางมาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายกันแล้วครับสำหรับฟุตบอลถ้วยของอิตาลีนะครับแถมเป็นเกมที่น่าสนใจอีกด้วยเพราะเป็นการเจอกันของทีมยักษ์ใหญ่นะครับผมโดยโรม่านะครับฝั่งผู้มาเยือนก่อน แม้นั้นล่าสุดเนี่ยจะทำได้เพียงแค่เสมอกับรองบวยลีกแบบไม่มีใครคาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่เกมนี้จะกลับมาเน้นอย่างเช่นเคยนะครับยิ่งวันนี้จะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามอีกด้วยบอกได้เลยว่าเกมนี้สู้ได้สนุกนะครับในขณะที่อินเตอร์มิลานนะครับเจ้าบ้านนัดล่าสุดเพิ่งแพ้กับคู่แข่งมาจริงอยู่ที่ว่าผลงาน และขุมกำลังดูดีกว่าชัดเจนแต่บอลถ้วยที่นัดเดียวจอดแบบนี้บอกเลยเลยว่านัดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะนะครับดังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้อินเตอร์มิลานต่อหนึ่งเม็ดถือว่าสูงไปหน่อยนะครับกับคู่แข่งที่ผลงานใกล้เคียงกันแบบนี้ผมว่าราคานี้ใส่บอลรองไว้น่าจะมีลุ้นกว่าเยอะนะครับฉะนั้นเกมนี้ขอลองโรม่าน่าจะเอาได้อยู่นะครับผมลุยสำหรับสี่คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนได้รับฟังนะครับสำหรับเมื่อคนไหนที่สนใจนะครับก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ลองสมัครกันดูได้นะครับหนึ่งบาทยังฝากได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นเอ่ออะไรที่มันแบบฝากขั้นต่ำส่วนมากจะเป็นฝากร้อยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบตรงนี้ที่สุดเลย ก็อย่าลืมนะครับลองคลิกดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันนะจ๊ะมันถึงเวลาของเรานะเพื่อนๆลุย